สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวในเขตพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรากับผมณัฐพงษ์ วงศ์เจริญครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวได้ทางช่องหมายเลข11 ของทางบริษัทสาครเคเบิลจำกัดครับ ไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยครับ นายไพศาล วิมลรัตน์รองผู้ราชการจังหวัดฉะเชิงเทราครับ เป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง โครงการขับเคลื่อน พัฒนาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ ที่ห้องมรุพงศ์สิริพัฒน์ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรานายไพศาล วิมลรัตน์รองผู้ราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง โครงการขับเคลื่อน การพัฒนาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องเพื่อทราบ รัฐบาลมีนโยบายขับเคลื่อนการพัฒนาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยปรับเปลี่ยนการดำเนินงานตามโครงการ โดยปรับเปลี่ยนการดำเนินงานของโครงการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อยกระดับชุมชนให้ขยายวัตถุประสงค์ไปดำเนินงาน สนับสนุนโครงการตามแนวพระราชดำริ และตามโครงการตามนโยบายของรัฐบาลเช่น การสนับสนุนการปลูกพืช การเกษตรที่เหมาะสม เป็นการพัฒนาแบบบูรณาการระหว่างหน่วยงานภาครัฐ สมาคมมูลนิธิ สหกรณ์การเกษตรและองค์กรเอกชน โดยยึดพื้นที่และประชาชนเป็นหลัก เพื่อนำไปสู่การพัฒนาอย่างมีคุณภาพ และมีภูมิคุ้มกันตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโครงการที่ขอสนับสนุนประกอบด้วย โครงการพัฒนาส่งเสริมเกษตรที่สอดคล้อง และเหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่ โครงการพัฒนาส่งเสริมการศึกษาและภูมิปัญญาในท้องถิ่น โครงการส่งเสริมอาชีพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สนับสนุนและการส่งเสริม การคุ้มครอง และรักษาน้ำ ดิน ป่าไม้ พลังงานทดแทนและสิ่งแวดล้อมครับ